โอเค เรามาเริ่มต่อคลิปสองจากคลิปที่แล้วกันเลยนะครับ เนื่องจากเวลา TikTok ไม่พอนะครับ เรามาลุ้นกันเลยว่าในกล่องนี้นะครับ เพื่อนๆส่งอะไรกันมาขายนะครับ โอเคนะครับ อ๋อ เยี่ยมเลยนะครับ โอเคเป็นตลับนะครับ เป็นตลับ เพื่อนๆส่งตลับมาขายกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ โอเค ก็เป็นอันเสร็จครับ รอบนี้ขอบคุณมากๆครับ ก็จะเป็นเหรียญนะครับ เหรียญเรือที่ติซื้อมานะครับสามบาทขายต่อห้าบาทนะครับ แล้วก็เหรียญประตังทั้งหมดเนี่ยครับซื้อมาสองบาทนะครับเพื่อขายออกที่ห้าบาทถึงเจ็ดบาทนะครับ แล้วก็เหรียญตาแผ่นดินนะครับเหรียญตาแผ่นดินนะครับ โอเค ถัดไปนะครับ นี่มีแถมเศษมาด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ และข้อนี้ครับงาน ยู เอส เอ นะครับแพงที่สุดในชุดนี้ก็เห็นจะเป็น นี่เลยครับ งาน ยู เอส เอ นะครับเป็น เป็นนะครับ ที่เก็บเงินโบราณนะครับ อยากรู้นะครับ อยากรู้เฉยๆนะครับ ว่าแม่เหล็กจะดูดไหมนะครับ เดี๋ยวไปหาแม่เหล็กแป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆ อยากรู้เอามากๆเลยแล้วครับ ว่าแม่เหล็กจะดูดได้หรือเปล่านะครับ หาแม่เหล็กไม่พบนะครับ เดี๋ยวจะมาเฉลยต่อคลิปถัดไปนะครับ ไม่มีแม่เหล็กแม่เหล็กหายครับ จะไม่หายแล้วครับแต่เก็บไม่เรียบร้อยมากกว่า โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใส่สตังค์เงินโบราณนะครับ สีขายนะครับเพื่อนๆ ยู เอส เอ นี้นะครับห้าร้อยบาทครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ